ไม่ทันได้เปิดตัวเลย เร็วสักกัน <laughs> ก็มันนี่อยู่ Free Fire นั่นแหละ นะ ก็เล่นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยกเว้น มิตี้ครับ แค่นั้นแหละ มิตี้ครับขึ้น ซื้อมันกัน ไม่รู้ดิ มันก็ แต่เหมือนกันนะ
ไปตรงนั้น
ไปไหนนะ
ไปตรงนั้น
ไหนนะไหนไหนไหน เมื่อกี้บอกขอกิ้งของกับแก้วใช่ไหม
กระจายตัว
โอเค กระจายตัวแล้วกูรู้สึกเหมือนจะตายก่อนยังไงไม่รู้
พบศัตรูแล้ว
ตัวเดียวเอง จะไม่วัน ถ้ามันได้ปืนอ่ะวันแน่นอน หวานเจี๊ยบเลย นั่นไงปืน ใช่ครับได้ปืนแล้วก็ต้องไปครับรอเชี่ยเลย <laughs> วิ่งไปไหนจ้าขอไปอยู่ด้วยดิ โอ้เข้าบ้านทัน ในบ้านในเป็นไม่ใช่บ้านนี่ลงรถ ไปนี้ก็เสร็จสิครับ เสร็จสิครับของฟรี ซึ่งไม่มีอะไรละ เคฟ้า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  เซ็ตก็เซ็ตเดิมไหม ที่เก็บเปียด้วย <laughs> ว่าตัวแล้ว ไม่อยู่บนเลย มีของไหม เอฟแปดมา เซฟเกตมา เกิดได้เล่นกับปี60เราเอาวีเอ็กมาก็ได้นะคุณตูน
ไปที่คลังแสง
ของอยู่นี่
โอ้ยหวานเจี๊ยบ
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
เต็มตัว
ขอบคุณนะ
เมื่อกี้มีเป่าสาม เอาแถวนี้วงฟ้านี่ เฮ้ย แฮไม่เล่นเลย60นะเล่นนี่ดีกว่า แตกแตก เดี๋ยวแตกแตกแตกจะเป็นจอกก่อแฮ ไม่ใช่อะไรของฟรีนะของฟรีกำลังมา รีบเลยนะ โห
พบศัตรูแล้ว
อยู่ข้างล่างเลยอ่ะ โอ้ยเชี่ยระเบิดจากสูง แต่ไม่หนี โอ้ไม่โดนเนี่ยกัน หลบก่อนหลบก่อนมีตัว ไม่ใช่แค่ตัว แหลกด้วย ใครไปเหยียบอะไรไปไม่ใช่กูแน่นอน โอ้ยชิต กูนึกว่าคน เชี่ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ไหนเลย นี่ไม่บอกสูงอ่ะ แล้วมึงโดนยิงหลัง อะไร
ขอบคุณนะ
อะไรพี่ตัวเข้า
ขอของหน่อย
พบศัตรูแล้ว
ไม่มีตัวเนี่ยขาขึ้นมา
พบศัตรูแล้ว
เอาเหยียบกัน
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
ไป
พบศัตรูแล้ว
มันจะขึ้นอยู่ กระสุนเขาก้นมาฟ้า โอเคได้กระสุนฟ้าแล้ว สอบสิไม่มีอ่ะ ตรงนี้มองฟ้าดิ มันต้องมีเลย มันต้องมีเลยจะซื้อเลยเปรี้ยง เจอแล้วเฮ้ <laughs> วิจุกสามเลย เรื่องสี่หรอ เรื่องเดียวเองนี่ไม่บอกไหน ไม่บอกกูจะไม่
เยี่ยมเลย
ขับเป็นยัง โอ้โห เช็ดตายเกินไป เอาไปเลยดีไปแล้ว
เข้าวงกันเถอะ
โอเคเลย ก่อนอื่นก็ขอเก็บ ศพก่อนนิดหน่อย
พบศัตรูแล้ว
โอเคโอเค กำลังไป แต่นั่นมันโดนใครยิงอะนะ มีตัวดักหน้าว่ะ กูไม่น่าดีมาเลย ไม่น่าดีมาเลย แม่งเยอะชิบหายเลย ช่วยได้
ตรงนี้ปลอดภัย ชุบหน่อย
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้ กูโดนตุ๊กติ้งเล่นสักบวมเลย โอ้ไม่มีตัวด้วย เชี่ยพี่ตัว
พบศัตรูแล้ว
จัง
อย่าท
มันมีตัวกัน ชิบหายแล้ว หาเหรียญหาเหรียญหาเหรียญให้เจอ หา แค่แต่ทั้งหมด ไม่ได้ใช้ปืนเลย เอาฆ่าได้หรอ สวย แต่มึงจะตาย
เบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่เพื่อนไปหลังไปวงหลังเพื่อน สวย
เอาได้ได้เดี๋ยวมึงจะไม่รู้สึกกูค่ะ มันต้องเรียกปืนอะไรเยอะไม่เท้า
อดทนไว้
ได้เลย
รับทราบ
เช่ สวัสดีครับ
Double kill.
ที่อยู่ที่มันไม่มีอันนี้
ศัตรูกำลังชุบเพื่อน
เหรอ ใช่มันมาแล้ว ไปแล้วเด้อ ไว้เกิดเปิดรอบหน้านะ โอ้ยเชี่ยรถ เฮ้ย เอ้ากูจะเกิดแล้วแม่งตัวตัดบน
อดทนไว้
รับทราบ
ถ้ากูขี่ไม่ติด <laughs> ก็จะรอดนะแต่แม่งติดไง นั่งเลย โอ้ร้อยนะมีสกินกูมี ช่างมันก็มา ว่าแต่กูได้คิวเท่าไหร่เนี่ย2เองเหรอโอ้น้อยน้อยเหมือนกันเนี่ย <laughs> คนเหลือ27 27ไม่ตอนนี้เหลือ20 27ตอนไหนวะ24อะไรกูพูดนี่ <laughs> เก็บเหรียญหน่อย
ตรงนี้ปลอดภัย ชุบหน่อย
นั่นแหละเหรียญซุปได้2คนเลย อุ้ย ฮาราเฟียนะตั้งใจ เอาละแค่ใครนี่มันจะเกิดก่อนกันนั่นแหละ มีแค่นั้นแหละ ซึ่งน่าจะไม่ใช่กู หรือว่าเป็นทั้งสองอย่าง ทั้งสองอย่างอะ อันหนึ่ง อันสอง แล้วก็โอ้โห
อันตราย อันตราย
ได้แค่นี้ครับอันตรายชิบหายเลย แต่เว้ยน่าจะข้างหน้าแล้วก็ศัตรูข้างหน้า ใครลงก่อนกัน นั่นจะเป็น สิ่งที่ตัด ไม่ตัดสินละ เพราะว่ากูได้กระเป๋าละ
ศัตรูกำลังชุบเพื่อน
กูได้กระเป๋าแล้วนะ โคตรเยอะเลย
คนเยอะจัด
เดี๋ยว มึงหลุด <laughs> เชี่ยรีบเข้าใหม่แล้วมึง
ของอยู่นี่ อันตราย อันตราย
มันอะไรโคตรๆเลยข้างในวงอ่ะ ก็ว่านอกวงก็ไม่ต่างกัน แม่งเล่นละ โอ้โหมันมานี่ นักสกินอะไรอีโบ เอ้า นอกวงนั่นน่ะ เอ้ามันเข้าวงแล้ว โดดยิงได้นะแต่ไม่เข้าในนี้เรา โอ้โหสองเลย คนเยอะไป
คนเยอะจัด
ตัวก็ไม่หนึ่ง แต่ยิงไม่โดนอีกเรื่อง อันนี้โดนนะแต่โดนนี่เลย เฮ้ยบวกไม่เยอะ เชี่ยบวกไม่เยอะว่ะโอ้ โหเศร้าเลย เศร้าเลยเศร้าเลยเศร้าเลย ปิดครับปิดปิดปิดไป แล้วกูจะเล่นต่อ